สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคประชาชาติ นายสมคิดเชื้อคง สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย นายนิคมบุญวิเศษ สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย นายปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล และนายวิรัตวรสศิริน สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ได้ยื่นคำร้องถึงนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้ส่งคำร้องไปยังประธานศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีและสมาชิกภาพความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและสสสิ้นสุดลงและให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งผ่านนายแพทย์สุภกิจอัตโถปกรณ์ที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎร เหตุมีการกระทำที่ละเมิดรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ว่าด้วยวิธีการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ ซึ่งในคำร้องมีเอกสารหลักฐานทั้งหมดสิบสี่เรื่องโดยหวังว่าการยื่นครั้งนี้จะมีผลเพราะพยานหลักฐานที่ชี้ชัดว่าอาจจะเข้าข่ายกระทำผิดจริง พันตำรวจเอกทวีสอดส่องบอกว่านายศักดิ์สยามเข้าร่วมเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างกฎหมายงบประมาณตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และพบว่ามีความเกี่ยวข้องต่อการพิจารณางบประมาณในส่วนของกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่าการจัดสรรงบซ่อมถนนไปยังพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นั้นสูงกว่าจังหวัดอื่นๆที่ของงบซ่อมถนนเช่นจังหวัดอื่นได้งบซ่อมยี่สิบล้านบาทส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ได้สี่สิบล้านบาท นอกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบว่ามีบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่ได้งานในจังหวัดบุรีรัมย์ยังมีความเกี่ยวพันกับนายศักดิ์สยามทั้งเคยเป็นเจ้าของบริษัทแม้ต่อมาก่อนที่นายศักดิ์สยามจะได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพียง ยี่สิบสาม วันได้โอนหุ้นไปแล้วแต่พบว่าที่อยู่ของบริษัทดังกล่าวยังเคยเป็นที่อยู่เดียวกันกับนายศักดิ์สยามซึ่งถือว่าเป็นความเกี่ยวโยงกัน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นบริษัทรับเหมาก่อสร้างในจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับงานจากกระทรวงคมนาคม ห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับงบ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทและปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับงบ ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทซึ่งตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ มีข้อห้ามให้สสกรรมาธิการมีส่วนในทางตรงและทางอ้อมเพื่อให้ได้งบประมาณไปดำเนินการโดยตามกฎหมายกำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาโดยเร็ว ด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสจังหวัดน่านและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุว่าเรื่องนี้ทำในฐานะเป็นฝ่ายตรวจสอบไม่ได้อาฆาตมาตร้ายหรือเล่นเกมการเมืองหวังผลประโยชน์ในพื้นที่ช่วงก่อนการเลือกตั้งเพราะฝ่ายค้านเห็นว่าการกระทำของนายศักดิ์สยามเข้าข่ายมีความผิดตามรัฐธรรมนูญจึงยื่นให้ศาลตรวจสอบวินิจฉัยส่วนจะต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ขึ้นอยู่กับการพิจารณาโดยกรอบเวลาศาลรัฐธรรมนูญจะต้องวินิจฉัยภายใน สิบห้า วัน ส่วนการอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นายแพทย์ชลน่านระบุว่าน่าจะมีข้อตกลงตามที่คณะรัฐมนตรีเสนอมาคือเริ่มได้ตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์เป็นต้นไปดังนั้นฝ่ายค้านก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่กังวลเรื่ององค์ประชุมล่มและไม่กังวลว่ารัฐบาลจะแก้เกมคืนด้วยการใช้องค์ประชุมเพราะจะเข้าข่ายฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญที่จงใจหลีกเลี่ยงการตรวจสอบของฝ่ายค้านด้านนายศุภชัย ใจสมุทรนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยและสสพรรคภูมิใจไทยชี้แจงถึงกรณีดังกล่าวว่านายศักดิ์สยามไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญตั้งแต่การเลือกตั้งตามที่ถูกกล่าวหาและมีการชี้แจงข้อเท็จจริงไปแล้วว่าพ้นจากการเป็นผู้ถือหุ้นมีเอกสารหลักฐานปรากฏนายศุภชัยยังระบุว่าเชื่อว่าการยื่นของฝ่ายค้านหวังผลทางการเมืองในสนามเลือกตั้งคะแนนนิยมและดิสเครดิตนายศักดิ์สยามเลขาธิการพรรคและอยู่ในห้วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเลือกตั้งเป็นการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย ทั้งนี้เตรียมเอาผิดหมิ่นประมาทและยื่นยุบพรรคการเมืองฝ่ายค้าน นายศุภชัยยังบอกว่าหลังจากนี้หากพิจารณาว่าสิ่งที่ฝ่ายค้านทำมาเป็นการกระทำผิดตามมาตรา เจ็ดสิบสาม ของกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งสสหรือไม่และการกระทำนั้นหากเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จทำให้มีผลต่อคะแนนนิยมพรรคภูมิใจไทยหากการกระทำเข้าข่ายหมิ่นประมาทใส่ความก็จะต้องมีการดำเนินคดีหากผู้นำพรรคการเมืองในฐานะกรรมการบริหารของพรรคไปดำเนินการเช่นนี้ก็จะร้องยุบพรรคต่อไปทั้งนี้พรรคภูมิใจไทยแสดงให้เห็นมาโดยตลอดว่ายึดถือแนวทางสมานฉันท์ไม่มุ่งการเมืองหาคะแนนนิยมโดยการใส่ร้ายป้ายสีพรรคการเมืองอื่นแต่วันนี้พรรคการเมืองฝ่ายค้านแสดงจุดยืนร่วมกันดังนั้นพรรคภูมิใจไทยจำเป็นที่จะแถลงให้กับประชาชนได้รับทราบสิ่งที่พรรคการเมืองฝ่ายค้านกล่าวหานายศักดิ์สยามเป็นการใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จ